ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเอาชีวิตรอดในโลกของวันพีชกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโดโดโนอาโซโล มาดูกันว่าโซโลสุดหล่ออย่างผมจะคู่ควรกับฮาคิราชันหรือไม่อ้าวเฮ้ย แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับน้องแอม ผมได้สู้กับลูกกระจอกของพวกโจรสลัด วันแรกของเราเกิดมาก็เจอกันหนวดขาวเลยครับ จะว่าแต่สู้หนวดขาวเลย แค่ลูกน้องของมันผมยังเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับทุกคน ผมได้แวะมาตัดไม้ แล้วก็คราฟฝันและดาบ ใจสู้มือเปล่ามันก็แปลกๆอยู่นะ การเดินทางของโซโลสุดหล่อได้เริ่มขึ้น ผมได้ออกเดินทางข้ามแม่น้ำอเมซอน ขึ้นบนบกผมได้เจอกับเต็นท์ครับ ผมได้มาปล้นเสบียงและอาหาร เฮ้ยเสบียงกับอาหารนี่มันอันเดียวกันนี่หว่า เดินมาไม่ถึง2ก้าวแล้วได้เจอกับอีกเต็นท์หนึ่งครับ เต็นท์อันนี้เราได้ท้าของซันจิครับทุกคน ตะวันตกดินผมได้แวะพักข้างริมน้ำ เช้าต่อมาผมได้ออกเดินทางต่อ โดยมีลูกกระจอกเป็นทหารเรือ เดินทางมาถึงอีกเกาะ ผมก็ได้เจอกับหนวดดำ ผมเปิดฉากโดยการเตะหนวดดำให้ตกน้ำ หลังจากนั้นเราก็สู้กันอย่างลูกผู้ชายเลยครับ และผมก็เป็นฝ่ายชนะ และก็ได้ธงเจ็ดเทพโจรสลัดมาครับ ผมได้มาแวะความเวลกับพวกโจรสลัด ความไปความหมายตัวขี้มูกมันรู้มาจากไหนมันปาขี้มูกใส่ผมครับ ผมเลยออกไปสั่งสอนเตะมันโดยลูกเตะไฟจนมันสลบคาตีนไปเลยครับด้วยไผ่เป็นไผ่ตกกลางคืนผมได้สู้กับลูกน้องของไคโดครับ ดังโง่แม้แต่อันเดียวมันก็ไม่ออกให้ผมครับโคตรเกลือเลย เช้าวันต่อมาผมได้เดินออกมาเจอโคลาเซียม ผมเลยทำการขุดหมวกกันน็อกของลูฟี่ ทันใดนั้นลูซี่มันก็เตะผมกระเด็นออกมาที่หน้าประตูเลยครับ แถมมันยังบินมาตามซ้ำผมอีก ผมเลยใช้เหยื่อล่อด้วยการต่อบล็อกให้มันเดินมา แล้วก็ขุดให้มันตกน้ำไปเลยครับ บนบกทำเจ๋งในน้ำทำจุ่งและผมก็จัดการกับลูซี่ไปได้ครับผม แต่มันก็ไม่จบอะไรเลย ออกมาจากโคลาเซียมผมก็เจอกับลูฟี่ที่กำลังมีเรื่อง ผมเลยเปิดฉากเตะลูฟี่ไปหนึ่งที แล้วก็ล่อให้มันตามผมมาที่ริมทะเล ผมเลยสู้กับมันด้วยเกียรติของลูกเสือแล้วก็เตะมันไป3ทีแล้วก็ได้ผลปีศาจมาเลยครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไมเมดเนตผมได้เจอกับแชงคูด ผมเลยขุดหลุมฝังมัน ผมเลยตีมันกับจอไปหนึ่งทีแต่มันก็ขึ้นมาได้ หลังจากนั้นเราก็สู้กันอย่างดูเดือดเผ็ดมัน และผมก็เป็นฝ่ายชนะ และก็ได้ธงสีจักรพรรดิมา วันต่อมาผมได้เจอตัวขี้มูกอีกแล้วครับ ผมได้เตะสั่งสอนมันไปรอบที่2แล้วก็ได้ผลปีศาจของมันมา ผมได้มาแวะความเวลกับพวกโจรสลัดต่อครับ ความไปสักพักก็ได้มาเจอกับหนวดขาวครับ ผมเลยเปิดจากสู้กับสี่จักรพรรดิคนที่2ครับ แล้วก็ล่อหนวดขาวให้ตามผมมาริมน้ำ ผมเลยใช้ IQ 300 ในการทำกับดักเพื่อขมีมาซอหนวดขาวครับ หลังจากนั้นผมก็ตีหนวดขาวไปแบบฟรีๆเลยครับ แล้วก็สามารถเอาชนะสี่จักรพรรดิคนที่2ไปได้ครับ ได้ต่อไปก็ใครยุทธครับ ผมครับแค้นมานานครับ8 ปีไม่พอขอต่ออีกปีละกัน ผมจัดการกับอาไคยุทธเพื่อทุกคนไปได้ตกกลางคืนผมได้มาสู้กับอุซปครับ ความแหลมของจมูกอุซปยังสู้เหลี่ยมของผมไม่ได้ครับ ผมสามารถเอาชนะอุซปได้อย่างง่ายดายเลย เช้าต่อมาผมได้มาขุดหมวกกันน็อกของลูฟี่ยังไม่ทันไรมันก็เตะผมกระเด็นอีกแล้วครับ แต่ทุกคนดูมันดีครับ เหมือนมันกำลังดีใจอะท่าทางของมันกระโดดดึงดึงดึงเดี๋ยวมึงเจอกูผมเลยล่อให้มันยืนที่ขอบระเบียง หลังจากนั้นผมก็ขุดให้มันตกน้ำไปเลยครับ
โซโลช่วยกูด้วยโซโล
เตะคนอื่นแล้วยังร้องให้คนอื่นไปช่วยอีกเหรอบักหำลูฟี่ ออกมาจากโคลอเซียมก็เจอไคโดไคโตครับ ผมเลยรีบหนีมันแล้วก็มาเจอกับลูฟี่ ผมเลยขุดหลุมฝังลูฟี่ ถ้าสู้กันตัวต่อตัวผมไม่ไหวกับลูฟี่แน่นอนครับ และผมก็ชนะลูฟี่ไปได้ครับ แต่มันก็ไม่ drop อะไรเลย ได้เวลาที่ผมต้องเลือกเป็นโจรสลัด การเดินทางของราชาโจรสลัดผักได้เริ่มขึ้น ผมเดินทางจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็แวะปล้นฟางข้าวเพื่อเป็นเสบียงในยามฉุกเฉินของเราครับ คืนนี้เราก็มาแวะพักกันที่เต็นท์ เช้าต่อมาผมได้เปิดกล่องแล้วก็เจอดาบของโซโล ผมใช้เดินชมจันทร์บินสำรวจจนมาเจอกับศูนย์บัญชาการใหญ่ การปล้นของมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโจรสลัดอย่างเรา ผมบินสำรวจต่อแล้วก็ได้มาเจอกับสิ่งก่อสร้างแปลกๆ ผมเลยแวะเข้าไปสำรวจแล้วก็จัดการกับลูกกระจอกโจรสลัดไปหมดตี้ เดินมาสักพักผมก็มาเจอกับห้องหนึ่ง ห้องนี้ดูเหมือนว่าพิเศษกว่าห้องอื่นๆนะครับ มันมีแท่งบูชาอะไรไม่รู้ครับ ผมเลยไปเหยียบแผ่นเหยียบ ทันใดนั้นหนวดดำก็ปรากฏตัวขึ้นมา ผมเลยล่อให้มันตามผมมาที่ริมบันได หลังจากนั้นผมก็จัดการมันเป็นได้แบบฟรีๆเลยครับ พูดไม่ชัดด้วยในประเด็นน่ะ ผมเลยคิดแผนในการปั๊มเวลแบบดีๆออก การเป็นราชาโจรสลัดไม่ได้มีแค่ความเก่งอย่างเดียวครับ มันต้องมีเล่ห์เหลี่ยมในการต่อสู้ด้วยครับน้อง ผมได้กินผลปีศาจของหนวดดำแอกหนวดขาว หลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มเลเวลเพื่อให้เลเวลขึ้นเลเวล 30 ถึงเวลาที่ผมต้องกลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วครับ และนี่ก็คือผลงานที่ผมปั๊มเวลครับ ผลปีศาจโคตรเยอะเลย ผมได้ออกเดินทางต่อ และก็มาแวะปล้นเรือของพวกโจรสลัด สิ่งที่เราต้องการจริงๆคือกล่องใบนี้เลยครับ พกพาสะดวกถือง่ายไม่หนักกระเป๋าด้วย เดินทางมาสักพักผมก็มาแวะหลบฝนที่กองทัพเรือ คอนเซปต์ที่สำคัญของโจรสลัดก็คือการปล้นผลปีศาจนั่นเอง ได้เวลาที่โซโลต้องฉายแสงแล้วครับ ผมได้มาแวะเล่นกับพลเอกที่ตาบอด การเดินทางของโซโลนักล่าโจรสลัดยังไม่สิ้นสุด ผมได้แวะทักทายกับลูฟี่เพื่อน love ถ้ามึงจะทักทายกูแบบนี้มึงจะเป็นเพื่อนกูดีกว่า ถึงเวลาที่ผมต้องกลายเป็นสี่จักรพรรดิแล้วครับ ผมได้แวะมาจัดการชาโบ แต่มันก็ไม่รู้ดอกอะไรมาให้ผมครับรายต่อไปคือเจ้านกอมตะฟาลโก้ค่ำคืนนี้เราคงมาแวะพักที่เต็นท์ตามเคยครับเพราะเรายังไม่มีบ้านเลย ผมสู้กับแมงโก้อยู่ดีๆโซโลตัวปลอมก็เข้ามาเผือกผมครับ ผมเลยจัดการกับมันครับ ให้มันรู้ไปครับว่าตัวจริงกับตัวปลอมใครจะแน่กว่ากัน 2 ปีผ่านไปไว้หยาบโกหกที่จริงโกหกกันแหละ โซโลร่างเหลท่อได้ถือกำเนิดแล้วครับกำลังจะเกิดก็ถูกเอสคุมกำเนิดไปซะงั้น ผมบินอยู่ดีๆก็โดนเอสถอยร่วงไปเลยครับ กลับมาดูอีกทีไม่รู้มันหายไปไหนแล้วครับ ผมเลยเดินมาจัดการกับน้องชายที่แสนดีของเอสแทน ผมเดินทางจากค่ำยันเช้า ตั้งแต่ผมเป็นสี่จักรพรรดิผมก็โดนพวกโจรสลัดยุคที่ชั่วร้ายที่สุดหมายหัวไปเลยครับ แต่คนที่จะกลายเป็นราชาโจรสลัดมันก็คือผมครับ ผมได้มาจัดการกับลูฟี่แล้วก็ได้หมวกฟางและผลปีศาจของลูฟี่มาครับรายต่อไปก็เป็น2คู่หูเพื่อน love โซโลและซันจิ เดินทางมาสักพักผมก็ได้มาเจอกับคุณลุงเดลี่ ผมไม่รอช้าที่จะไปแลกฮาคิเกาะและฮาคิสังเกตมาเลยครับ เวลาไม่คอยท่าผมได้ออกเดินทางต่อครับ แล้วก็มาเจอกับโคลาเซียม ผมไม่รอช้าที่จะขุดหมวกกันน็อกของลูซี่ แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นคือซาโบมันเบ่งกล้ามตูดจนทำให้เวทีพังอีกแล้วครับ โชคดีที่ผมมีเดินชมจันทร์เลยทำให้ผมขึ้นมาจากน้ำได้ ผมเลยต่อบล็อกเข้าไปถามซาโบว่ามีปัญหาอะไรเปล่า ผมก็ตีซาโบไป2ที หลังจากนั้นซาโบก็ตุยเย่เลยครับ และนี่คือสิ่งที่ผมได้จากซาโบครับ ผมเดินทางมาถึงดินแดนทะเลทราย และก็ได้แวะมาจัดการกับซุปเปอร์กางเกงในแฟรงกี้ครับสำรวจหมู่บ้านได้สักพักหนึ่ง ผมแดงแชงคูดก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับ ผมไม่รอช้าที่เข้าไปประชันหน้ากับผมแดงแชงคูดผมโดนฮาคิของผมแดงแชงคูดครับผมเลยล้างด้วยฮาคิของผมแทนครับตั้งแต่ผมมีฮาคิเกาะก็ไม่มีใครเอาผมลงได้เลยครับผมได้ออกเดินทางต่อแล้วก็มาเจอกับสิ่งก่อสร้างที่แปลกตาอีกแล้วครับผมเลยเข้าไปสำรวจแล้วก็เจอกับแผ่นเหยียบแบบเดิมเลยครับแต่สิ่งที่ออกมาคือหนวดขาวกับฟาลโก้ครับได้เวลาที่ผมต้องปั๊มเลเวลผมให้ถึงเลเวล50แล้วครับ ฟาร์มอิ่มแล้วผมก็มาจัดการกับลูฟี่ต่อเลยครับตีลูฟี่ไป2ทีก็ตายเลยครับตีโคตรแรงดูเหมือนว่าโซโลตัวปลอมจะไม่พอใจผมเลยส่งโซโลไปคุยกับรากมะม่วงตกกลางคืนผมได้เดินมาเที่ยวริมทะเลทุกคนครับโคตรสวยเลยครับดูดิเช้าต่อมาผมได้ออกเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาจนได้เดินทางมาเจอประตูทางขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้าครับได้ข่าวว่ามีเทพอยู่บนฟ้าเหรอครับเดี๋ยวโซโลคนนี้จะขึ้นไปสอยไอ้ล่วงเป็นมะม่วงเลยครับเดินทางมาถึงเกาะลอยฟ้าก็เจอกับก๊อตเอเนลที่ยืนแอครอผมอยู่แล้วครับผมโดนพลังสายฟ้าของก๊อตเอเนลครับโคตรแรงเลยครับผมใช้วิชาไก่ย่องต๊อกอ้อมมาหลังเอเนลหลังจากนั้นผมก็ดูดมันมาครับผมจัดการกับเอเนลได้อย่างง่ายได้เลยครับแต่เลือดกูเหลือ3มึงจะแรงไปไหนครับพี่ผมเดินสำรวจเกาะได้สักพักครับก็เดินมาเจอกับหัวเรือเมดี้ครับของฟรีแบบนี้ไม่เอาไม่ได้แล้วผมได้เดินทางออกจากเกาะลอยฟ้าครับแต่ไม่ทันใดบิ๊กมัมก็ปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาผมเลยครับผมเลยจัดการกับบิ๊กมัมแล้วก็ได้ธงสีจักรพรรดิมาครับไม่ทันไรก็มีคู่หูดูโอเข้ามาหาเรื่องผมครับให้ 3-1 ก็ไม่ถือว่าลุมนะครับเนี่ยยกมาทั้งแก๊งหมวกฟางก็ได้เลยนะครับผมคราฟของอยู่ดีๆบิ๊กมัมก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกแล้วครับสงสัยแค้นจัดเที่ยวชนะผมไม่ได้งั้นก็เชิญแค้นต่อไปนะครับป้า ผมได้ออกเดินทางต่อแล้วก็มาเจอกับคอกโคไดอันนี้จระเข้หรือกิ้งก่าครับโคตรกากเลยผมได้ออกเดินทางต่อและในที่สุดผมจะได้มีบ้านสักทีครับผมไปเลือกตั้งเรือเมรี่ไว้ตรงนี้เลยครับภายในเรือก็จัดแต่งของให้เรียบร้อยสักนิดหน่อยนะครับบ้านของราชาโจรสลัดทั้งทีจะไม่เรียบร้อยได้ไงเช้าวันต่อมาเอสไม่รู้มาจากไหนครับมันทำผม พูดไม่ถูกเลยเยี่ยมแม่งเอ้ยกูอยู่ไม่ทันถึง1วัน ทำไมมึงทำกูแบบนี้เอส แม่งบ้านกูไม่มีบ้านอยู่แล้วซ่า คืนนี้ผมก็ได้นอนพักที่หัวเรือเมรี่ครับศึกแห่งสี่จักรพรรดิครับผมเปิดฮาคิทักทายเชงคูดไปครับการต่อสู้ของสี่จักรพรรดิได้เริ่มขึ้นครับผมจัดการเชงคูดได้อย่างง่ายดายเลยครับเหมือนปอกกล้วยเข้าปากอะต่อให้เป็นพลเรือเอกก็ผมไม่ลงครับ แม้แต่คิดก็ยังคิดไม่ถึงครับฮะแบบนี้ก็ได้เหรอไอตัวที่เผาเรือผมได้ปรากฏขึ้นอีกแล้วครับผมจับมันมาฟันด้วยความแค้นแค่ฆ่ามันได้ผมก็นอนตาหลับแล้วครับไม่ได้หมายถึงตายนะครับลิ้นพันไปหมดเช้าต่อมาผมได้เจอกับโซโลตัวปลอมผมเลยเปิดฉากต่อสู้ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและผมก็เป็นฝ่ายชนะเช่นเคยครับดาบที่เจ้าเคยถือมันเป็นดาบของข้ามาก่อนร้อนให้เปิดแอร์แต่ถ้าอยากได้คน take care เปิดพัดลมผมได้เก็บข้าวของพร้อมที่จะออกเดินทางไปตามล่าหาไคโดครับและในที่สุดเราก็ได้มาเจอไคโดสี่จักรพรรดิคนสุดท้ายที่เราต้องโค่นล้มให้ได้ผมเลยใช้แผนการต่อสู้เดิมและก็เอาชนะไคโดไปได้ครับ ผมได้เดินทางกลับมาที่เรือเมรี่ ในที่สุดก็ได้เวลาที่เราจะได้สู้กับราชาโจรสลัดสักที อยากรู้จริงๆว่าราชาโจรสลัดมันจะเก่งแค่ไหนกันวะ ก็ตั้งแต่โรเจอร์เกิดผมก็โดนเปิดตลอดเลยครับ ผมตายเกิดตายเกิดเป็น10รอบครับ และในที่สุดผมก็สร้างกับดักให้โรเจอร์มาติดกับได้ครับ ผมสามารถเอาชนะโรเจอร์ได้ด้วยเหลี่ยมที่โคตรตึงของผมครับ ชุดราชาโจรสลัดมันช่างเหมาะสมกับข้าซะจริงๆ และนี่คือพลังที่มากับดาบของโรเจอร์ครับ เราต้องมีฮาคิด้วยนะ ผมได้ออกเดินทางตามล่าหาไคโดต่อครับ เพื่อผมอยากสู้กับโรเจอร์อีกครั้งครับ มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ผมขอปิดคลิปด้วยการต่อสู้กับโรเจอร์อีกครั้งนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ